เพิ่นสิถามว่าได้ทางว่าถามไปว่าคือ เออไปตลาดก็ได้มาทุกคนมารอหานเนาะไปหาตะวันมาติดตลาด
เออเราอยู่ทางนี้แถว สิย่างไป ตลาดโพสี ย่างไปถนนไปตำถนนผู้เว้าโพสี Walking to Phosy Market โอ้ข้าวหลาม ข้าวหลาม Luang Prabang เด้ อยู่ทางนี้ คักเด้ม่วน ย่างช้าๆค่อยๆไปเบิ่งหันเบิ่งนี่เด้แขกวิวทางนี้งามเด้ วิวอยู่นี่ว่างามจังซี่ว่าทางนี้เพราะว่าเราย่างอ้อมบ่ได้เด้เพิ่นเอากำแพงตันเด้ เพิ่นเอากำแพงตัน ไว้เลยเด้ ได้หลายแนว วัดมโนลม เดินผักอยู่ซอกๆ ค่อยๆไป ตีนต่อไปเด้ๆบ่แม่นฮ้านนี่บ่ซั่นน่ะ
โอ้ร้านทำมาตรงคนคือ ATM
โอ้ ทางกลับเพิ่นติซั่น ถามนะ ปิ้งส้มโอ้อันนี้มันฮ้านปิ้งส้มมโน ปิ้งส้ม แนวปิ้งแนวปิ้งแนวส้ม ย่างไปตลาดโพสี Morning walk in Luang Prabang. We're going to Phosy Market. Got a map and just trying to follow the road and not get lost.
ซื้อเลยบ่ ไปตามพุ่นแล้วก็ขึ้นไปพุ่น อันนี้ถนนยังบ่ฮู้เลยเนาะ ใส่อัวคือใส่กอกหวานนี่เป็น จาคือ กายเลยนะ Hey cat cat ว่าไม่นห้านนี่ อยู่แถวนี้แล้วว่าใกล้ๆห้านนั่นรถเซนบูติกตามบักหุ่งหั่น แม่นเหรอที่นี่อ่ะเอาคนนั้นคนกะ แล้วว่าใกล้ๆรถเซนบูติกให้เว้า เปียกซีโอเค ของ นี่โรงแรมลูเซนลูเซนบูติ
เพราะว่าอยู่ไกลโรงแรมเลยเซ็นบ่
เออ แต่ว่าร้านนั้นถ้าบ่แม่นอันนั้น นางมณี 10ให้แหน่ แต่ว่าตัวนี้มัน นางมณี บ่แม่นอันนั้น แม่นบ่เราว่าบ่ลูเซนบูติ แม่ ขายแจ่วบอง นี่ แจ่วบองไข่แพงข้าวหนม นางน้อยบ้านมโน ข้าวเปียกคาเฟ่ ถนนนี้เลี้ยวขวาเห็นบ่ เห็นบ่ตามถนนนี้เลี้ยวขวา เพราะทางน้ำผุมันทางนั้นดิ แม่คอง English Center โรงแรมสร้างคำ อยู่นี่ บ้านพูน พูนเพลงพูนเพลง เฮือนพักสันติสุข เขาอยู่ถนนมโนใหม่
เออเสร็จน้ำมาเป็นมนุษย์ใหม่
อันนี้ถนนอย่างมันนี่
เอาไปครับเยอะเยอะสายเยอะพอทางถูก
นั่นแหละ เพราะว่าขั้นไปทางนั้นมันเป็น นี่น้ำพุ นี่ บนน้ำบนอย่างก็ คือเป็นบนน้ำพุเด้บนนั่นเนี่ยบนปิ่นนั่นนะ นี่เด้ นี่อยู่หัน นี่
งานวันนี้ก็เที่ยวเขาเนี่ย
อ่ะฮะแต่ว่าคันเฮายางไปอีกเอามาตามตัวนี้แล้วเอี้ยวขวา ข้ามทางบ่เห็นบ่ เด้อันนี้เด้อันนี้มันตัวนั้นอยู่หันเด้อยู่หันเด้ เบิ่งไหมเบิ่งขวาหันนี่ บินไปจังซี่นี่ นี่ อันนี้มันอยู่หันเห็นบ่ จอมอยู่หัน
ใช่เอซีเอซีอะไรอยู่
แล้วก็เฮาไปอีกข้ามทางไปมาตำนี่แล้วเอี้ยวขวาแล้วมันตลาดโพสี ไปซื้อเลยบ่ คือสิขึ้นเทิง คือสิย่างขึ้นจังซี่
แล้วแต่ ไปทางไหนก็ได้นะ
จังซี่
ย่างไปทางไหน
เจ้าจะเห็นหยังเจ้าจะเห็นหันบ่ คือไปซื้อจังซี่
ทางไหนก็ไปได้นะ
ฮะ
ไปทางไหนก็ไป
ไปซื้อจังซี่แล้วไปต่ำเลยทีนี้คันเฮาไปซื้อนี่
ไปซื้อเลยบ่
ไปซื้อแล้วก็เอี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นไปหัน
ไปสิไปทาง
แล้วพอเฮาย่างเฮาจะย่างกลับทางพุ่นติแล้วก็จะลงไปขึ้นไป โอเคข้ามทางใช่ไหม
เป็นทางที่เขาไปเลยนะตอนนี้
ข้ามมันสิ อ่ะฮะ
เขามาทางนอกแล้ว มันวัดทางเนาะ
อือฮึ10 นาทีเลยนะ ลาเฮืองประเสริฐ เข้มข้นหวานมันโอ้ ฟรี อันนี้ ติ่มซำ and ซาลาเปา ติ่มซำกับซาลาเปา ฮะ
อ่านอย่างนี้ค่ะ ถามบอกถามถามแม่หมอตอนนี้
บ่พยายามกลับไปพุ่นค่ะ
ฮะ
คะแนนเราตามแผนที่เราก็บัดยามเรากลับเราก็รู้มา
มันกลับทางนี้บ่มาทางมา
เรากลับทางพุ่นก็ได้ทางใดก็ได้
โอ้ มันลงถามโรงเรียนมาทางนี้บ่
ถามใช่ไหม บ่แม่นบ่เพิ่น เฮือนพัก เฮือนพัก <laughs> ขอบคุณ ไป ATM พุ่นเด้ไปเราเห็นเจ้าผ่านไปเจ้า
เครื่องแบบนี้
เพราะว่าทางยางกลับเข้าไปในเมือง Looking for papaya salad restaurant. On the way back ซอกหาร้านตำบักหุ่งสิกินกันย่างกลับ ปากห้วยมีไซ ท่องเที่ยวท่องเที่ยว อยู่บ่อนนี้เอง บริการท่องเที่ยวปากห้วยมีไซ ย่างใกล้สิฮอด20 นาทีแล้วเด้ <laughs> จักหน่อยก็ฮอด20 นาที ก็มีแฮงหน่อยหนึ่งเนาะ เรือนพักบุญทัน ไว้เฮาย่างกลับเฮาจึงย่างกลับ main road เราก็ยังโค้งลงมาใส่วัดเนาะ ย่างผ่านมาโค้งลงมาใส่วัดมโนรม เรือนพักโพนแพง เอ้าอันนี้เป็นบ้านโพนแพงเนาะ
โอนเพลงกันเลย
บ้านโพนแพง เรือนพักวงวิจิตร วงวิจิตรเกสต์เฮาส์ ขายเฝอตามสั่ง ร้านเฝอนางสมจด ขายเฝอตามสั่ง ไปโฆษณาก็จะพร้อม <laughs> เรือนพัก ไว้จิ Focus Asia นี่คือบ้านพัก โอ้ Tiger Trail Tiger Trail Outdoor Adventures ว้าว มันอยู่บนนี้ อันนี้โรงแรมหลวงไซ Resident โอ้อยู่บนนี้เอง หลวงไซ Resident บ้านโพนแพง งามเนาะ ไม่
เอาสนาจากไปเพื่อนแล้วมันเป็นบ้านพักเลยเนาะ
อ่าฮะเป็นบ้านพักเลยล่ะ More construction แล้ว เกิด Construction growing up like mushroom. บ้านโพนแพง Department Inspection Luang Prabang แข่ง Luang Prabang คณะ กวดกาพรรคและแผนกกวดการัฐ เมือง Luang Prabang ห้องการโยธาธิการและขนส่ง ห้ามขับรถไวเกินกำหนด ຮ້ານຊີ້ນດາດ ແຝດ ແຝດບາບີຄິວໄປນີ້ ຖືລົດຕຸກໆລີບແອວເລີຍເດ້ ETL ห้องการ สาขาบริษัท ETL มหาชนแขวง Luang Prabang ETL Public Company Branch Luang Prabang Province คือว่าสียาวๆมาทางนี้แขก <laughs> หนทาง ทุกอย่างนี่เป็นที่โอ้อันนี้มันอีหยังก่อสร้างเอาเลยก่อสร้าง บ้านพักได้เนาะ ฮะบ้านพักแขกเฮ้ฮอดแล้ว main road แขกอ๋อนี่ Walking and walking. ย่างย่างย่างเดินเดินเดินที่ Luang Prabang Walking to Phosy Market. After that, we're gonna go look for Papaya Salad Restaurant. ย่างไปตลาดโพสี แล้วบัดนั้นพวกเราจึงสิไปซอกร้านตำบักหุ่งนางขาว อยู่บ้านมโน เขาเจ้าว่ามันตำแซ่บ เดี๋ยวนี้คนเห่อมากินอยู่นี่ ย่างมาทางน้อยโอ้สู่ได้มีหยังให้เห็นเบิ่ง Side street, there's not much to see. ย่างไปทางใหญ่จึงได้เห็นหลาย If we would be walking on the main road, there would be more to see. Oh, looks like a temple or something. What's going on over here? Guest house? Ah, it's a โรงแรมวังไผ่คำ It's Wang Pai Kham Hotel. Looks nice. Nice and quiet. It's a bamboo tree. อันนี้ตลาดขายชุมชน ตลาดนี่ตลาดขายชุมชนฮะเบิ่งอยู่แมปอยู่ตัวนั้นเห็นไหมฮะโอเคอันนี้เป็นตลาดขายชุมชน